ตั้งที่ใคร
ตัวที่ดังมากอ่ะของปาป้าฟิลคือ
เราสะกดจิต
eye cream ตัวนี้ครับมันเป็นครีมเปปไทด์5ชนิดเนาะ
เดี๋ยวละ
ตัวนี้ดีจริงตัวนี้ดี
ใครปัง
ยัง
จริง
วันนี้
มีอยู่ในห้องน้ำ
มันเป็นเปปไทด์ anti-aging ก็คือช่วย
มันจะเป็น แบบอันไม่สิวอะ
ใครปังวันนี้
คือมันช่วยให้แบบไอ้รอยเล็กๆใต้ขอบตาดีขึ้น
อนุมุ
ปัง
อันนี้ดีขึ้นจริง
เขาขายดีมาก
เขาขายดีมากและตะกร้าที่เราได้ที่ราคาดีนะปกติอันเนี้ย
บอกว่าดูขอดูของมันเนาะ
อันเดียว399ปักตะกร้า11ให้พี่หน่อย
แล้ววันเนี้ย ยังไง
ราคาที่ทุกคนจะได้คือ
วันนี้
354 บาทและได้ตัวมาร์คโครนไปด้วย
แล้วอันปกติอันนึงเท่าไหร่นะ
อันนี้119แล้วปกติอ่ะ
หมายถึงมาโคนเหรอ
ใครปังวันนี้
ใช่อันนี้ปกติราคา399ได้
อ๋อ
ชิ้นเดียวอ่ะ
งั้นอันนี้ก็เหมือนลดแล้วก็แถมไปดิ
ใช่
อันนี้คือถูกมากเหมือนลดและแถมถูกตะกร้านี้ราคาดีนะครับใครรอ ตัว eye cream เหมือนกับ <laughs> เขาบอกว่าพี่พีคือความภูมิใจของผู้บริหารทั่วประเทศ
หน้าตากรอบ
ขอบคุณครับเอาจริงนะตอนอยู่โรงพยาบาลก็เป็น อีกบุคลิกหนึ่ง ตอนอยู่โรงพยาบาลเป็นไงนะ ตอนอยู่โรงพยาบาลเป็นไงนะ
ก็นิ่งๆ
ไหนทำท่าเลียนแบบดู
พนักงานแซวเล่นได้ไหมคะ
แล้วก็เรา
อะไรนะคะ อะไรนะ หนูก็มอง
ก็ยังอยู่ดี
แล้วตอนอยู่กับผมอะ
แบว
ทำท่าแบบ
อ๋อเหรอ
ตลกอ่ะ
หนูไม่ได้สอนอะไรพี่พีค่ะหนูแค่ปลุกความเป็นพ่อค้าในตัวเขาขึ้นมา
กดไม่ทันเลยจีบเอ้ย
เราปลุกเขาขึ้นมาเพื่อให้เราจะได้สบาย
มีคนบอกว่าถ้าเรา
เราก็สบายกันทุกคนพี่ปู
ไม่ได้ทำงานที่เรารักเนาะ
สุดยอด
ถ้าเรา
แต่ตอนนี้พี่พีไม่ได้ทำงานที่พี่พีแล้วแต่พี่พีทำงานกับคนรักค่ะ
เพื่อ ไม่จะบอกว่าถ้าเราอ่ะไม่ได้ทำงานที่เรารัก
ตั้งครรภ์ใช้ได้ไหม
สมมุติว่าเราอยากทำอะไรก็ตามถ้าเราไม่ได้ทำงาน
เดี๋ยวพี่พูดก่อนนะ
ที่เรารัก
อืม
เราทำงานเพื่อคนที่เรารักก็ได้
อื
เอ้ย
ม
ก็ดีทำต่อไปนะ
หวานเจี๊ยบ
มันจะเจริญเจริญเลยแหละ
หวานเจี๊ยบ
อืม
ตั้งครรภ์ใช้ได้ไหมคะ
ไม่ได้
ขอถามอยู่นะแม่แป๊บนึงนะคะแต่ที่ใช้ได้แน่ๆคือสีฟ้าตัวมอยเจอไรเซอร์แล้วห้ามใช้ตัวสีส้มที่สุด
แบมกลับแล้วเหรอพี่ปู
ทุกคนข่าวแล้ว วันนี้เขาอุตส่าห์มาถวายตัวให้เราเลยนะ
ยังถวายตัวไปแล้ว
ไปเป็นเจ้าเมืองเมืองไหนได้ชุดที่ยังหามาให้อยู่เลย
เราคือเจ้าเมืองแห่งเมืองสุขา
3
วันนี้จะมาทำอะไร
อยู่บ้านของฉันดีๆ เมื่อไหร่จะมีพีสอง
ใกล้แล้วครับ ทุกคน 3 5 4
มั่นใจ มั่นใจจุ๋ม เขามั่นใจอีกแล้ว
เออ
รอดูเลยเดือนนี้สิ้นเดือนเดี๋ยวเราแอบดูดิ จะรอดูเลย
หา
ว่าจะเก็บไว้บอกพี่พีตอนเราไปดูแสงเหนืออีกทีนึง เมื่อไหร่ไม่รู้
ใช่ แบบเซอร์ไพรส์แบบคนอื่นเนาะแบบไปเซอร์ไพรส์เดี๋ยวเราตกลงกันแล้วว่าเราจะบอกเราต้องไปดูแสงเหนือเท่านั้นอีก10 ปีเราค่อยไปดู เดี๋ยวลูก10 ขวบค่อยพาไปเซอร์ไพรส์ที่นู่น
เนาะค่อยบอกว่าท้องอะไรกันนะ
แล้วค่อยบอกว่าท้องนะ สวัสดีนะครับทุกคน
รอพี่หนุ่ม
<laughs>
สีฟ้าทำโปรค่ะ
พี่ปูสีฟ้าทำโป
ใช่ลูกค้าท้อละ
บอกไปแล้ว
ผมก็ท้อแล้วเนี่ย
มอยเด็กอายุ 15ใช้ได้ใช่ไหมคะ
รอให้ทุกคนอยู่
มอยเด็กอายุ15 ใช้ได้ค่ะ
ได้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 
แต่เรตินอล ยังไม่ถึงเวลาเพราะว่าน้องยังหน้าตึงอยู่ พูดก็พูด ก็น่าอิจฉาน้องนะน้องเพิ่งอายุ15เอง
มา
อยากกลับไปเป็นอายุ15ทำไงเนี่ย แต่ไม่อยากเรียนหนังสืออะ วันนั้นฝันว่าเรียนหนังสือ
เศร้าไหม
จดอะไรไม่ทันเลยรู้เลยว่าไม่ตั้งใจเรียนแม้กระทั่งในฝัน
ที่ไหนที่ไหน
แต่รู้เลยว่าไม่ตั้งใจเรียนในฝันก็ไม่ตั้งใจเรียน
แต่พี่ปูดูเรียนเก่งนะพี่ปูเรียนเก่งใช่ไหม
กูเป็นเด็กเลย
เออพี่ปูดูเรียนเก่งตอนเด็กๆอ่ะ
โอเค
ใช่เนี่ย
จริงดูก็รู้แล้ว ดูก็รู้แล้วว่าใครมีแบบ มีแบบเขาโครงข
มี logic เหรอ
คนยืน
องเด็กตั้งใจเรียนอ่ะ เออเหมือนแบบเออคุยกันรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบ
พูดแบบนั้นก็ไม่ถูกทั้งหมดนะคะ เด็กเรียนไม่เก่งมันเป็นยังไง
ไม่ได้ว่าอะไรสักคำ
แต่ศิลปะพี่ปูเป็นศูนย์ค่ะ
ใช่เหรอ
พี่พีทพี่เก่งมากไม่รักสัตว์ เขาไม่รักสัตว์ วันวันเขาไม่ทำอะไรเลยอ่ะเขาทำอยู่แค่นั้นอ่ะเขาไม่รักสัตว์
ก็แล้วกบล่ะคะเป็นยังไงกับการเรียน
อยู่อย่างนี้
หนูอ่ะเป็นคนมีแรงบันดาลใจเป็นคนรู้สึกว่าตั้งใจว่าจะไปโรงเรียนแต่พอถึงเวลาจริงๆอ่ะความตั้งใจมันฝ่อเข้าใจปะมันแบบ ง่วงจังวะทำไมมันไม่มีอะไรตื่นเต้นเลย
ไม่แล้วคืออย่างนี้ภาพนี้เลยคือวันนั้นน่ะที่ไปคุยเรื่อง interior พอดีที่โรงพยาบาลไปใช้ห้องประชุมที่โรงพยาบาลใช่ไหมก็คือไปคุยเรื่องตกแต่งภายในของบ้านนะครับ
เขายังไม่จบนะ
แล้วก็นัดคือเป็นใช่ยังเป็นเรื่องเดิมแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรไหมเราก็นึกว่าจะให้บุ๋มมาฟังแบบตั้งใจประชุม2
ที่เดียว
โมงจนถึงทุ่มครึ่ง
โคตรนาน
นานมากนานมาก
โอ้นะเรื่องผม
คือ
ดูไป
ทำอะไรครับคุณพี
ขอไปเข้าห้องน้ำบ่อยมาก
ขอไปเข้าห้องน้ำบ่อยมากแล้วไม่แล้วออกไปเข้านานมากเหมือนเรียนหนังสือ
แล้วก็อะไรอีกค่ะ แล้วก็อะไรอีกค่ะ แล้วก็
แล้วคือตอนเล่นมือถืออ่ะคือพี่จุ๋มไปด้วยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาหันเก้าอี้เข้าหน้าต่างแล้วเขาไปนั่งทำอย่างเงี้ยกัน
หายกลับมาก็
เอาเถอะ
แล้วก็ส่งงานมาทางนี้คุณพีรู้เลยว่าเด็กที่ภาพเลยข้างหลังเนาะประชุมอยู่แล้วก็ส่งงานมา เพราะเหมือนเราเนาะอยู่นานๆไม่ได้อะนั่งแบบ
มันนึกขึ้นได้
นั่งเฉยๆแต่ว่า
ไม่ติดไม่ติดก้นไม่ติดหรอ
แต่ confirm อย่างหนึ่งคือถ้าใครดูคลิปเราครับเจ้าที่ใช้ทั้งออกแบบตัวสถาปัตย์ ตัว interior ตัว landscape เนี่ยมีเจ้าอีกบริษัทหนึ่งมาแต่ว่า interior กับสถาปัตย์อ่ะ
ขอยัง
คือแบบ
แลนด์สเคป
เนียบมาก
DMO อ่ะ DMO คือชื่อบริษัท DMO นะครับชื่อคุณมดเนี่ยที่เป็น
โคตรเนียบ
เนียบ
คนดู
เนียบ
คนที่ดูตกแต่งภายในชื่อคุณอุ้ยเข้ามาด้วยกันตลอด
มุม
อืม
หุ่นเนี้ยแบบคือถูกใจมากรู้สึกว่าดีใจมากที่เลือกถูกบริษัท
ใส่รายละเอียด
เขาดู
จริง
ระเบียบนิ้ว
ทุกอย่างแม้กระทั่ง
เออต้องใส่รายละเอียดใส่ความ
ทิศทางลมที่มันมาแสงที่มันเข้าแต่ละช่องของแบบ
มาเลย อะไรนะ
ของบ้านทุกอย่าง
มาคอ
อืม
ทุกอย่างจริง
ๆแล้วเป็นคู่อะมา ไม่ใช่คู่เซรั่มสิครับที่ขอไปเนี่ย
เช่นแบบ ลมมันจะเข้าทางนี้ถ้าเราเอาช่องหน้าต่างไว้ทางนี้บ้านมัน
เอาอันนี้ก่อนนะ
อันนี้มันเหมือนเดิม
จะมีความโปร่งห้องนี้มันจะเป็นอย่างนี้ห้องนั้นมันจะเป็นอย่าง
เหมือนจะข้าง
มัน
นู้นคือมันละเอียดมาก
มันเหมือนเดิม มันมีอยู่แล้ว
ดีตรงที่เขาขัดแล้วเนาะที่เขาเราบอกว่าเราอยากได้แบบนี้แต่มันไม่ได้เขาก็ไม่ให้
ไม่อันนี้มันได้เดียว
อืม
คู่มันที่
ทำนึกออกปะ
อืม
มันอันนี้
ถูกไหมดีตรงนี้แหละเขาไม่ตามใจแบบ
ใช่ผมอยากได้ตะกร้าอันที่มันคู่กัน
ขอให้ได้แฝดชายแฝดสี่หญิงสองชายสองจริงหนูก็อยากได้อย่างนั้นละทำไงดีอะคะ
อันนี้กับอันนี้คู่กันมันมีอยู่
บ้านพี่พีทกับแม่นางแก้มบุ๋มน่ารักมาก
ฮะ
แฝดชายหญิง แฝด
แล้วก็อันนี้
อยากได้แฝดสี่ทำไงคะ
นี่ค่ะอันนี้
อยากได้แฝดสี่เหรอครับก็ต้องสี่ครั้งอ่ะ
อืม แล้วมันผ่านได้อยู่จริงปะ
ไม่ได้หนู
คนเราผ่านได้กี่ครั้ง
นี่
ผ่าคนเราจริงผ่าได้สามท้องมั้ง
กับยีซีเลย
แล้วแผลมันจะไม่ค่อยติดละ
ตามส่วนมากก็
หรอ
ทำไมแผล
สาม
อืม
ได้ไง
ครั้งเนาะ
ก็ส่วนใหญ่เขาก็แบบคนแรกคลอดธรรมชาติคนที่สองผ่าคนที่สามผ่า
ค่อยไม่ได้ป้าหนูธรรมชาติอะ
ไม่ส่วนใหญ่ถ้าแบบเรากะมีครั้งเดียวอะไรเงี้ยเขาก็คลอดเขาก็ทีเดียวผ่าทีเดียวเลยให้จบ
หนูมีรอยผ่านแล้วอะ
อ๋อแต่ถ้าธรรมชาติจะกี่คนก็ได้
ใช่กี่คนก็ได้สิครับ
ไปแบบให้สุดเลย
ก็แต่ก่อนคนแต่ก่อนถึงมีลูก10 คน12 คนได้ไง
อ๋อแต่ถ้าผ่าคลอดสามคนเต็มที่
ไม่เกินสามครั้ง
ใช่เขาบอกอย่างนั้นนะว่าแบบแผลมันจะไม่ติดหน้าท้องอะไรเงี้ยใช่
มันจะใช่มันจะปีก
แล้วติดแล้วทำไงอะ
ไหมครับ หมายถึงว่าถ้าเราผ่าคลอดอ่ะสามคนป่ะหรือคนที่สี่อะไรเงี้ยมันเริ่มติดยากแล้วแผลใช่ไหมครับ
เราไม่ติดยากทำไง
คนสี่ต้องคลอดเองอย่างเงี้ยแบบ
สอง
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้
ครั้ง
ถ้าผ่าแล้วมันไม่น่าจะกลับไปคลอดเองได้แล้วนะ
ไม่ได้แล้ว เหรอ
ถ้าผ่านแล้วคือเข้าเองได้แล้ว
เพราะอะไร
ส่วนมากแค่สามครั้งเขาให้นะ
สาม
เพราะงูมาลูกปีเหรอ
เนี่ยเขาพิมพ์อยู่
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ผนังหน้าท้องมันจะติดยากอะ
หมายถึงว่าคนเคยสามทุกคนบอกว่าสาม
อืม
คุณพี่ครับถ้าผ่านแล้วจะกลับไปคลอดเองไม่ได้แล้วถูกไหมครับ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าช่องคลอดระหว่างเขาผ่าไม่ได้เขาผ่า
หรือได้
มันแยกกันไง
หรือได้
อืม
อ๋อใช่เขาบอกว่าผ่าแล้วครั้งต่อไปก็ต้องผ่า
ใช่คลอดเองไม่ได้แล้ว
เนาะ
ทุกคนบอกสามครั้ง
แต่เดี๋ยวนี้เห็นลง
ไม่ได้แล้วเหรอ
แต่ครั้งละสองคนได้ไง หกคน
เพราะว่า
เออ
ผ่าสองครั้งหมอให้ทำหมันไง
พี่หนูถามแล้วเหรอคะ อ๋อ
อ่านคอมเมนต์โอ้ย โอ้
คุณผ่าป่ะ
ใช่อย่างนี้ไม่เคยเลยค่ะ
อ่ะ
พี่ปูคลอดเองหรือผ่า
น้อยไปเนาะเมื่อกี้
ทั้งสองเลยป่ะพี่ปู
เฮ้ยมีคานอันนี้คุณพีทเพื่อน
ทั้งสองไหม
เมื่อกี้
จะบอก
ปู
พี่จุ๋มชวนผู้ชายกินเอาปะอะไรเงี้ย
สองครั้งไหมปู
เพื่อนจะบอกว่าอยากคลอดเองอยากคลอดเองเสร็จปุ๊บจะแบบพอเจ็บปุ๊บพอเริ่มจะแบบอยากคลอดเองเลยนะมีสองคนคนแรกแบบอยากคลอดเองปุ๊บอุ้ยพอเจ็บปุ๊บแบบอ๋อไม่ไหวละผ่าเลยค่ะคือจนคนเจ็บแค่แป๊บ
เหรอ
แต่
เดียว
ไม่
ผ่า เจ็บตัวหลังจากคลอดอ่ะยาวกว่าคลอดธรรมชาติครับ
อ่าใช่
จริง
ส่วนอีกคนนึงอยากคลอดเองพอเอาเข้าจริงปุ๊บข้าม
พี่พีกำลังเคลียร์เลย
ๆอะไรมาอะไรมา
คืนปุ๊บเขาก็ไม่ไหว
เฮ้ย ทำไมนะ
เขาปวดเขาทนไม่ไหวนะกล้าม
ใช่ไหมต้องผ่านนะคะ
ยาว คลอดเลยต้องผ่า
ไม่อันเดียวอันนี้แหละดีไม่30ทุกคน
มาแล้ว
ใครรอสีฟ้าหลังจากที่ทำให้ทุกคนรอคอยมาเป็นระยะเวลาอันยาวนาน
อยากทำคอนเทนต์อะไรรู้ป่ะ
และสุดท้าย
ผมจะร้องไห้แล้วตอนปวดท้องผ่า
เราได้ไปตีหัวเมืองและได้ราคากลับมาแล้ว
ไม่ร้อง
ทำอะไรนะ
คิดว่าคุณอดทนได้เนาะ
ทุกคน
ตอนไหน
เวลาปวดท้อง
30
คลอดนะ
ไม่
กรัมมาแล้ว
ร้อง
ขนาดคุณปวดท้องคุณยัง
บุ๋มมาแล้วสีฟ้าใครรอสีฟ้าในราคาที่ดีขนาดนี้
เท่าไหร่
197 บาทเป็นตัวเดี่ยวนะครับ
โอ้ รีบเลยคุณแม่
ตัวนี้ใช้ได้ตั้งแต่เด็กเลยตัวนี้
ถูกมาก
เด็ก
ใช้ได้
ใครอยากได้
ใช้ได้
ตั้งแต่เด็กเลย
เดี่ยว
คนท้องใช้ได้
มา
คลอดธรรมชาติไม่เจ็บเท่าผ่า
อีแบร์
แม่หนูไม่เชื่อหนูกลัว
ใครจะกด
แต่หนูยังไม่ได้ท้องนะคะ
กดเลยใครจะกด
เอ๊ะหรือว่าจะท้องดี
กดเลย
จะท้องดีไหม
อะไรนะ
จะท้องดีไหม
ผมแอบกลัวน้องจะได้มา
ไม่เคยจะอิจฉาใครเลย
กลัวแบบกลัวแบบ
ลองอิจฉาดู
อันนี้คือ moisture ที่ใช้ตอนเช้าหรือตอนกลางคืนก็ได้ส่วนประกอบหลัก
ไม่อิจฉาใครเลยงง
คือ hyaluronic acid ก็คือน้ำนี่แหละช่วยเรื่องความชุ่มชื้นและมี ceramide ทั้งหมด5ตัว5ตัวที่ช่วยทำให้ผิวแข็งแรงขึ้นมีคอลลาเจนและยังมีกิก้าด้วยนะก็คือใบบัวบกครับตัวนี้แก้มบุ๋ม confirm ว่าดีมากเพราะแก้มบุ๋มใช้ชุ่มชื้นมาก
เอาให้ท้องก่อนค่อยคลอด
ทำไมเป็นงั้นอ่ะ
ดีหรือไม่
ผ่าไม่น่ากลัวบล็อกหลังอะน่ากลัวใช่ไหม
บล็อกหลัง
คือเราบล็อกหลังเขาบอกว่าให้เราต้องอยู่นิ่งๆ
ก็ยังก็จะถือว่าดีอะ
บางทีเขาบล็อกเราไม่รู้สึกด้วยซ้ำไปแล้ว
แต่เมื่อกี้มันดีกว่านี้
หรอ
อาบุ๋มบอกสี
เราไม่รู้สึกด้วยไปแล้ว
ฟ้าดียังไงคะสีฟ้าดียังไง
กูตายละ
บุ๋มสีฟ้าดียังไง
จมบอกยกให้
เนาะ
จม
นะ เฮ้ยแค่คิดก็อันนี้ละ
จุ๋มจะลองท้องกับพี่เก่งดูไหมล่ะ
น่าจะพอไหวปะ
โอ้โห
พี่เก่งลองท้องกับพี่จุ๋มดูหน่อยแล้วดู
เนี่ยได้ทีเดียวเลย
เป็นหมันนะค่ะ
บอกหน่อย
ได้มี
ว่าอะไรมันเจ็บ
ใช่ใช่
เป็นหมันทั้งสองคน
แม่อันนี้คือเนื้อเขาดีมาก
เก่งก็เป็นจุ๋มก็เป็น
โอเค
หรือเราจะมีสืบทายาท
ทายาทอสูร นี่ดูเนื้อ moisture เขาคือเนื้อเขาฉ่ำมากเนื้อเขาดีมาก
ก็เป็นตัวเรื่องความชุ่มชื้นเลยสีฟ้าในขนาด30กรัมนะครับ
ป้าฮอตแล้ว
30 กรัม
คุ้มแน่อันเนี้ย moisture แบบเนื้อแบบเนี้ยมันแบบมันจึ้งนะติดเล็บหนูแล้วตอนนี้
นี่ก็เป็นอีกแบรนด์ที่พี่หยิบใช้บ่อยมาก
คือใครอ่ะบอกว่าใช้สีส้มแล้วเหลือแต่ใช้สีฟ้าหมดก่อนจะซื้อไปตุนอันนี้เลยราคานี้ดีมาก
หยิบใช้ ไม่เคยกินรสนี้อร่อยอ่ะ
197บาทนะครับ
ตัวนี้มีเซลมายอยู่5ชนิดด้วยกันนะคะ
ป้าฮอตแล้ว
อยากได้อันนี้
อันนี้ราคายังดีๆยังไม่มา
ไม่ใช่อยากได้อันนี้
อ๋อไม่พายหรอ
รีบซื้อนะคุณแม่ก่อนที่เขาจะ
ดูเนื้อเขาดิ เนี่ย
ใช่เนื้อแบบฉ่ำมาก
ดูดิ เนื้อมันแบบน่าใช้มากเหมือนวิปครีมนุ่มๆอ่ะดู เนี่ย
นี่นะมันใช้ดีกว่านี่เนาะ
เนื้อดีมาก
รอบก่อนหน้านี้
เป็นครีม moisture ที่ใช้ชาเช้าเย็นเป็นเรื่อง ceramide ก็คือช่วยให้ผิวแข็งแรงมากขึ้นรวมถึง hyaluronic acid นะครับก็คือทำให้ผิวชุ่มชื้นเนาะ
ดู
มีคอลลาเจนคือตัวนี้หลักๆอ่ะช่วยเรื่องความชุ่มชื้นเป็นหลักเลยต้องบอกอย่างนี้นะลงก่อน
เนี่ย
makeup ได้ทุกอย่างและข้อสำคัญคือมันมีกิก้าด้วยมันมีใบบัวบกช่วยเรื่องการแก้อักเสบตางๆของผิว
ส่มมติว่าผิวแบบอักเสบผิวแพ้มามันจะช่วยปลอบประโลมผิว
มีจ้า
เนาะ
พี่ปูให้เขาเติมกันแดดให้หน่อยดิ
ตะกร้าฮอตไวมาก
ขอเขาได้ไหม
ราคาไม่ดีสุดแล้วนะแม่
ดีมากๆราคานี้
ไปเยอะมาก
เติมกันแดดจิ๋วของเรา
ดีมากจริงๆ
ราคาเต็มเขา 549เลยนะ
แล้วทาหน้านะมันรู้สึกแบบ
ราคาเต็ม249 นะครับ
ชุ่มชื้น
ใช่มันชุ่มชื้นอะ
เหมาะคนผิวหน้าแห้งมากเนี่ย
ใครรอกระปุกเดียวนะมาแล้ว
ลองใช้ได้นะเนี้ย
วันนี้ช้าหน่อยครับ
มันเหมือนจะเหนียวแล้วไม่เหนียวเนาะเวลาเราทาเนาะ
สบาย
อันเนี้ยพี่ก็ชอบ
มากดได้เลยกดได้เลยใครรอนะ และ เนี่ยเดี๋ยวจะไปถึงหน้าขาวและลดฝ้า
ใช้ดีราคาดี
เย้
มากดอันนี้ก่อนให้กดอีก1 นาที
ที่ทุกคนรอคอย
ที่ทุกคนรอคอยที่พี่ปูไปต่อสู้มา
คือตอนนี้ผิวตรงนี้นุ่มมาก
อุ้ยตะกร้าฮอต 180 แล้ว
ที่ทุกคนรอคอยมานานแสนนานมาแล้ว
ตลกอะ ตลกเขาอะ
ตัวไหนให้หน้าขาว
ที่เป็นตัวกลมๆ
ดีเนี้ยหนูเชียร์
ขึ้นบ้างครับ
flash sale กันแดดมาแล้วแต่เหลือให้เราแค่
นี่แดดนี่แบบนี้
นี่
8 อัน 4 อันแล้ว
ฮะ
ขอเพิ่มให้หน่อยขอเพิ่มให้หน่อย
อุ้ย เอ้าก็เปลี่ยนขนาดมาเหรอคุณบุ๋ม
<coughs> ขนาดเดียวกันแต่หลอดใหม่
10 ml
โซเอาเรียบร้อย
เท่ากัน
มาอันนี้บุ๋มถนัดในการอันนี้บุ๋มถนัดในการขายมากเพราะว่าบุ๋มขายทุกครั้ง
กรัม
อันนี้คืออะไรคะ577 เนี่ย
อันนี้เหมาะสำหรับคนที่มีรอยไม่ว่าจะเป็นจุดดำฝ้ากระหรือสิวให้เอาตัวนี้ไปใช้ตัวนี้577คนที่มีปัญหา dark spot ต่างๆให้เอาวันนี้ไปใช้นะคะมันจะมีตัวเซรั่มกับตัวของครีมของเขาผสมอยู่อันนี้
จะบอกว่าราคาที่ทำให้วันนี้ดีมากปกติ1ขวดอะประมาณ300 2ชิ้นเนี้ยต้องมี600ตัวหนึ่งเป็นเซรั่มตัวหนึ่งเป็น moisture วันนี้เราทำคู่กันได้ราคาเท่านี้